ที่ทางตลาดหุ้นไทยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังจากพี่ทรงกฎวงชัยกันนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัดสวัสดีครับพี่ทรงกฎ
สวัสดีครับพี่ทรงกฎครับ
สวัสดีครับ คุณโจ้คุณมอสครับ
ครับ ครับพี่ทรงกฎครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะไปต่อได้หรือเปล่าครับหลังจากที่ขึ้นมาติดต่อกันสองวันแล้วครับ
ผมว่ามันก็ ก็ยังไม่มีปัจจัยลบอะไรนะ
ครับอ่า
ไม่มีปัจจัยลบอะไร
ครับ
สิ่งที่ concern อาจจะเป็นเรื่องต่างประเทศ
อ๋อ
อืมครับ
ว่า
ครับผมครับ
ก็ทราบกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอส แอนด์ พี Moody's ที่ downgrade แบงก์ในอเมริกาผมว่ามันก็ไม่ได้
อ๋อครับ
impact กับไทยเท่าไหร่นะ
ครับ
เรื่องของจีนก็ซาซากันไปแล้ว
อืม
นะก็ผมดูภาพรวมก็ เหมือนตลาดสู้ก็แล้วเหมือนกันปัจจัยลบในต่างประเทศ
อืม
อืมแต่ทีเนี้ยมาในประเทศเนี่ย เรื่องของ รัฐมนตรีก็น่าจะเป็นพอยต์สำคัญที่ทุกคนจับตาดูว่าครม.ทีมเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง ถ้าออกมาดีออกมาแบบไม่ดีนี่ก็คงจะจะจะเป็นบวก
ครับ ครับ
กับตลาดมากขึ้น
ครับผม
กว่าเดิมนะกว่าปกติ
ครับ ครับ
แต่ถ้ามันดีก็คงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
ครับผมครับ
แต่หลายคนก็ยังกังวลเพราะว่ามันมันเป็นรัฐบาลผสมซึ่งมันมีหลายพรรคมาก
อืม ครับผม
อืม
คนก็กังวลว่ากังวลต่อไปว่า นโยบายที่เพื่อไทยจะทำมันจะทำได้หรือเปล่า
ครับอืม
มันจะมีการขัดแข้งขัดขากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ ตลาดเนี่ยอาจจะได้ขึ้นได้ไม่แรง
ครับ
อืม
ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ที่เออรับคือข่าวดีไปแล้วเรื่องของนายกถูกไหมก็ผ่านไปแล้วระดับหนึ่ง ทีนี้ด่านถัดไปก็คือ เรื่องของรัฐมนตรี
อืม
ว่ามันจะ ออกมาดีหรือเปล่า
คือถ้า
เพราะวันนี้ผมยังคือวันนี้มันยังไม่เห็นภาพว่า อย่างนโยบาย การเงินนโยบาย เงินดิจิตอลเนี่ย
ครับ
มันก็ดีแต่ทีนี้มันทำได้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นโจทย์ทันมา
อืม
มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอาจจะยังไม่ได้วิ่งมากเท่าไหร่นะ แต่มันก็ยังบอกว่าเป็นรายที่ดีนะครับ ผมยังให้มองเป็นผมที่มองเป็นบวกนะ
ครับอืม
ถึงว่าตลาดจะมองเป็นค่อนข้างลบ
ครับ
นะฮะ แล้วเราจะสังเกตว่าวันนี้หุ้น ตัวใหญ่ขึ้นหมดเลย
อืม
อืมอืมครับ
เอ โอ ที แบงก์ เค แบงก์ เอส ซี บี ซี พี โอ ขึ้นนำตลาดเก้า อี เอ ขึ้นนำหมดเลย
ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าฝรั่งน่าจะ follow buy ต่อ โมเมนตัมมันน่าจะยัง
อ
อื
ื
ม
ม
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น point
ครับผม
ครับ
ที่ผมยังเชื่อว่าตลาดน่าจะไปต่อได้เพราะว่าหุ้นนี้จริงๆแล้วเป็นหุ้นที่ลงมาก่อนหน้านี้ คือหุ้นที่มีหุ้นที่เป็นอะไร หุ้นที่เป็นทุน เขาเรียกทุนอะไรนะ หุ้นที่เป็นทุนหุ้นที่เป็นอะไรนะ หุ้นเจ้าสัว
คุณจะ ครับ
หุ้นกลุ่มเนี้ยกลุ่มไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มทุนอ่ากลุ่มทุนหุ้นกลุ่มทุนกลุ่มไฟฟ้ารู้ไหมว่าหุ้น
ครับ
อืม
ตัวไหน
ครับอืม
กลุ่มพวกนี้มันลงมาก่อนหน้านี้ถูกไหม
ครับผม
ครับ
ทีนี้มันคงกลับไปละ
ครับ
แล้วโมเมนตัมมันก็ยังคงเป็นอย่างนี้ต่อ
อ๋อครับ ถ้างั้นพี่สุ
มันก็จะดึงตลาดขึ้นได้ค่อนข้างดี
อ๋อตลาดขึ้นค่อนข้างดี
มันอาจจะไม่ได้แรง
ครับ
คือขึ้นเรื่อยๆ
อืม ถ้าอย่างนั้นมองว่าต่างชาติยังเข้ามาครับผมแล้วก็หุ้นน่าจะอ่ากลุ่ม นายทุนหรือกลุ่มเจ้าสัวอะไรต่างๆมีโอกาสที่จะขึ้นได้อย่างนั้นพี่ทรงกฎมองว่าหุ้นตัวไหนที่ยังน่าเก็บอยู่ครับในหุ้นที่คาดว่าต่างชาติจะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตัวที่ยังลึกอยู่นะก็จะเห็นจะเป็น อี เอ นะ A-Bank
อ่า K-Bank นะครับ
เอ่อ เอ่อ ก็เอ่อมีตัวใหญ่คนนี้ก็จะเป็น ซี พี โอ ก็ยังไปต่อได้
อ่า ซี พี โอ นะครับ
อืม นะครับ
อืม
เอ โอ ที นี่จริงๆก็ไม่ขยับเลยนะก็อยู่ตรงเนี้ยก็น่าจะคงมีโอกาสที่จะขึ้นได้เหมือนกัน
อืมครับ
A-Bank เอส ซี บี นะแบงก์สองสองตัว หุ้นตัวใหญ่ๆ ผมว่ามัน หุ้นกลุ่มพวกนี้มันน่าจะยังคง ขยับต่อได้ถึงแม้มันจะมี
ครับ
take profit ออกมาในบ้างในวันนี้ จริงๆ take profit วันนี้มีโอกาสที่จะซื้อได้ อืม เป็นโอกาสครับสำหรับคนที่แบบเล่นรอบสั้นๆได้
อ๋อ อืม
อืม แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ครับ
แต่กลุ่มที่ยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก สื่อสารซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ เอ่อ คือหุ้นพวกนี้มันขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
มันก็เลยไม่ได้เป็นหุ้นบางคนอาจจะไปซื้อหุ้นที่แบบลงลึกๆแล้วค่อยซื้อลงลึกๆมากๆอย่างนี้
ครับ อื
วันนี้ที่ขึ้นแรงจะเป็นไอ้พวก
ม
เจมาร์ท ใช่ไหม เจ เอ็ม ที ที่ขึ้นมาแรง ก็กลุ่มนี้ก็แน่นอนเป็นกลุ่มที่ลงลึก
อืมครับ
ก็สรุปได้สามกลุ่มคือกลุ่มทุนอย่างไร ซี พี เอฟ ใช่ไหม ซี พี เอฟ ซี พี โอ พวกนี้กลุ่มทุนแน่นอน
ครับ
ไฟฟ้าอ่าชัดเจนไฟฟ้าก็รู้อยู่แล้วว่าตัวไหน นะครับ เอ โอ ที ก็มากลุ่มที่ลงลึกพวก J ก็มาแต่ว่ากลุ่ม J นี่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะ follow ขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าตัวที่จะขึ้นได้ก็จะมี เจ เอ็ม ที เพราะว่าผลประกอบการมันดี
ครับ
คือของจริงๆอันนี้ของดีจริง
ครับ อืม
มันก็ฟื้นจริงมันไม่ได้ฟื้นจริงมันกำไรมันโตแต่ละครั้งก็มันลง อืม นะครับ แล้วก็สรุปเป็น คร่าวๆ
ครับ
สาม sector
ครับผม ครับ
ที่ตลาดได้
ครับครับได้ครับพระทรงกฎขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ